สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้รายการ Sit Down Talk นั่งลงคุยกันแบบสบายๆ มีอะไรก็มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้เป็น EP 2 นะครับ ประเด็นที่ผมจะมาชวนคุยวันนี้คือเรื่องของลูกติดเกม ติดหนังสือการ์ตูน บริหารอย่างไรดี อันนี้น่าสนใจนะ ตอนลูกผม 10 ขวบเนี่ยเดินมาหาผมแล้วบอกว่าป๊าอยากจะเล่นเกมอ่ะ ผมก็ตัดสินใจซื้อ PlayStation ให้เขาเล่นนะ ถามว่าทำไม เพราะผมมาคิดย้อนหลังกลับไปว่าการเล่นเกมหรือการอ่านหนังสือการ์ตูนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี ผมย้อนหลังกลับไปเมื่อปี 2529 สมัยที่เข้าไปเรียนวิศวะใหม่ๆที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มอ.หาดใหญ่นะครับ ผมจะมีเพื่อนรักอยู่ 3 คนที่เป็นรูมเมทด้วยกัน คนนึงเป็นหมอ ฉลาดมากไบรท์มาก คนนึงเป็นวิศวะ อันนี้ก็ฉลาดตั้งแต่เรียนมัธยมมาด้วยกันแล้วเรารู้ อีกคนนึงเป็นวิทยาศาสตร์เอกฟิสิกส์ อันนี้ก็ฉลาดลึกซึ้ง เพราะสมัยที่เรียนฟิสิกส์เขาอธิบายทฤษฎีควอนตัมให้ผมฟัง ผมก็ตอบเลยว่ายากมากไม่เข้าใจหรอก เขาไม่ถึง นั่นหมายความว่าใน 4 คนที่อยู่ห้อง E315 ด้วยกันเนี่ยรูมเมททั้งหมดเนี่ย ผมเป็นคนที่ฉลาดน้อยที่สุด 3 คนนั้นฉลาดกว่าผมมากๆ ผมก็มานั่งทบทวนว่า เอ๊ะทำไมใน 4 คนเขาเรียนเก่งๆกันทั้งนั้น แต่เราคนเดียวที่เรียนไม่เก่งแล้วก็เกรดลุ่มๆดอนๆนะครับ ก็มานั่งวิเคราะห์ดูว่าเกิดอะไรขึ้น ผมสังเกตเห็น 3 คนนี้เขามี 2 อย่างที่ทำเหมือนกัน คือ 1 เขาเล่นเกม เขาจะเล่นเกมกันในห้อง 3 คน โดยที่หมอเนี่ยเป็นเจ้าของเครื่อง PlayStation นะเป็นสปอนเซอร์ที่เหลือก็แย่งกันเล่นเกม 2 เขาจะอ่านหนังสือการ์ตูน ซึ่ง 3 คนนี้ทำ2สิ่งนี้นะครับที่ผมเนี่ยไม่อย่างหนึ่งที่ทำให้การเล่นเกมและการอ่านหนังสือการ์ตูนเนี่ยทำให้สมองพัฒนาและฉลาดปราดเปรื่อง ผมก็เลยมาคิดดูว่าการเล่นเกมเนี่ยมันน่าจะทำให้เราเนี่ยจินตนาการไปข้างหน้า มองเกมไปข้างหน้า วางแผนไปข้างหน้าตลอดเวลา มองด้านข้าง มองด้านหลังคิดใน 360 องศาตลอดเวลา นั่นย่อมเป็นสิ่งที่ดีในการทำให้ นั่นย่อมเป็นสิ่งที่ดีในการทำให้สมองพัฒนาและเป็นคนที่วางแผนดี คิดดี คิดรอบคอบ ส่วนการอ่านหนังสือการ์ตูนเนี่ยมันจะทำให้เกิดจินตนาการที่ดี ผมเลยตัดสินใจว่าเมื่อลูกเดินมาขอผมเล่นเกมเนี่ยผมก็ไม่ลังเลที่ซื้อ PlayStation ให้เขานะครับ แล้วถ้าลูกขอหนังสือการ์ตูนเนี่ยผมก็ซื้อให้อ่านนะครับ สมัยนั้นตัวเริ่มราคาก็แพงอยู่นะ ก็ซื้อให้อ่านทุกสัปดาห์นะครับ ซึ่งสองสิ่งนี้ผมมั่นใจแล้วว่ามันทำให้สมองเขาพัฒนามาถึงทุกวันนี้ได้ดี แต่ปัญหามันก็คือเด็กก็ติดเกมอะเนาะ เราจะบริหารจัดการยังไงดี ช่วงแรกตั้งแต่ป.4 นะครับป.5 ป.6 เขาก็จะเล่นเกม PlayStation อยู่กับบ้าน เวลาให้เขาคือให้เขาเล่นแค่ 2 ชั่วโมง แต่เขามีเพื่อนสนิทอีก 2 คนมาเล่นด้วยกันที่บ้าน ผมก็กำหนดว่าให้เล่นได้แค่2ชั่วโมง แต่คุณเชื่อนะครับ เวลาเราดีลกับเด็กฉลาดเนี่ย เราอย่าใช้วิธีบังคับ อย่าใช้วิธีสั่งการ เพราะเราเอาเขาไม่อยู่เขาฉลาดมาก เด็ก 3 คนนี้เขาทำยังไงรู้ไหมครับ ผมบอกว่าให้เล่นคนละ2ชั่วโมง บอกว่าให้เล่นคนละ2ชั่วโมง เขาก็จะเล่นตามที่ผมกำหนด2ชั่วโมง เพราะว่าเป็นลูกเลยนะ ไม่สามารถจะต่อล้อต่อเถียงหรือต่อต้านอำนาจของพ่อได้ พอเขาเล่นจบ2ชั่วโมงปุ๊บ เขาก็จะอ้างว่าจะออกไปปั่นจักรยานข้างนอกกัน ผมมารู้ทีหลังว่า2ชั่วโมงบ้านผม อีก2ชั่วโมงไปต่อบ้านเพื่อนคนที่1หลังจากนั้นอีกต่อบ้านเพื่อนคนที่2สรุปแล้วเขาได้6ชั่วโมงเต็มที่เลย นี่คือความฉลาดของเด็กที่เขาบริหารสถานการณ์ของเขา ภายใต้อำนาจที่เขาไม่มีโอกาสต่อรองกับเราได้แต่เขาใช้ความฉลาดของเขา ทำตามกติกาและบริหารสถานการณ์ให้เขาได้ประโยชน์นี่คือเด็กฉลาดนะครับ หลังจากนั้นผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะเอายังไงดี จนกระทั่งเขาป.4 ป.5 ป.6 พอขึ้นม.1 เนี่ย เกมมันเริ่มไม่สนุกสำหรับเด็กๆละ มันต้องกลายมาเป็นเกมคอมพิวเตอร์แทน อันนี้ปัญหายิ่งหนักเลยนะครับเพราะว่า PlayStation เนี่ยเราสามารถจะ control ได้ว่าให้เขาเล่นเกมนั่นเกมนี้ซึ่งเกม PlayStation อ่ะมันก็สมัยนั้นมันก็ยังไม่ advance มากนะครับมัน เกมที่เลือกมันก็จะมีน้อย แต่พอเริ่มเป็นเกมคอมพิวเตอร์เนี่ยเมื่อ13ปีก่อนเนี่ย ไม่ง่ายแล้วนะครับเพราะว่ามันมีเยอะมากผมก็เริ่มเปลี่ยนจาก PlayStation มาเป็นเกมคอมพิวเตอร์เพราะว่าเด็กพอเริ่มโตปุ๊บ3ปีเขาเล่น PlayStation ด้วยกันเขาก็เริ่มเบื่อต่างคนต่างเริ่มโตแล้วขึ้นม.1 นะครับก็เริ่มโตก็แยกย้ายกันไป ไปเล่นบ้านใครบ้านมันแล้วทีนี้มันเหมือนกับเป็นส่วนตัวแล้วเป็นส่วนตัวแล้วคอมพิวเตอร์ใครคอมพิวเตอร์มันเขาจะไม่ค่อยยุ่งกันแล้วก็คือเริ่มห่างๆกันไป กลายเป็นเด็กติดเกม ผมทำยังไงดี แรกๆผมก็จะบังคับเขานะครับว่า เฮ้ย ให้เล่นเกมได้ถึงแค่2 ทุ่มนะลูกหลังจากนั้นหนูต้องปิดแล้วก็นอน เขาไม่ happy หรอกครับแต่เขาทำอะไรไม่ได้อย่างที่บอกเด็กก็คือเขายังดูแลตัวเองไม่ได้เขาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นผมสังเกตดูกลับจากโรงเรียน ผมไม่เห็นเขาทำการบ้านเลยนะไม่เห็นเขาอ่านหนังสือเลย แล้วเขาก็จะรีบกินข้าวเพื่อจะมาเล่นเกมให้นานที่สุดก่อน2 ทุ่มที่จะต้องถูกปิดสวิตช์ แล้วบางทีเขาก็แอบหนีไปเล่นเกมหน้าหมู่บ้านซึ่งเราก็ไม่รู้เขาออกไปปั่นจักรยานแล้วก็ไปดูเขาเอากลายไปเล่นเกมหน้าหมู่บ้านแล้วก็เข้าไปดูในที่เขามานั่งทบทวนว่า เฮ้ยเราจะทำยังไงดี เราห้ามเขาไม่ได้ เขาก็หาวิธีหลีกเลี่ยง บริหารจัดการสถานการณ์ให้เขาได้ประโยชน์สิ่งที่เขาต้องการซึ่งมันเป็นธรรมชาติของคนทุกคน ผมก็เลยเรียกลูกมาคุยใหม่ว่า เอาอย่างนี้นะลูกนะ เวลาหนูกินข้าวอ่ะ หนูกินช้าๆไม่ต้องรีบนะครับรีบนะครับกินไปไม่ต้องเร่งรีบ แล้วหนูอย่านอนดึกเกิน สิ่งที่ป้าจะบอกหนูก็คือว่า เรามาตกลงกันอย่างนี้นะ นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป นั่นคือเราคุยกันตอนที่ม.1 นะ ป้าจะไม่กำหนดเวลาเล่นเกมของลูกเลย หนูจะเล่นเกม24ชั่วโมงเปิดตอนไหนปิดตอนไหน ยังไงก็ช่างแต่ป้าขอคือ1อย่านอนดึกเพราะต้องตื่นเช้าไปโรงเรียน2อันนี้คือข้อบังคับเลย หนูจะต้องทำเกรดไม่ต่ำกว่า 3.5 ทุกเทอม และต้องไม่หลุดจากห้องคิงนะลูก ถ้าอย่างนี้เขาโอเค เชื่อไหมครับตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 เนี่ยเขาไม่เคยมีเกรดต่ำกว่า 3.5 เลย จนกระทั่งจบมัธยมปลายและอยู่ห้องคิงมาตลอด นั่นคือกติกาเดียวที่ผมตกลงกับเขานะแล้วมันก็ได้ผล หลังจากนั้นจะสังเกตว่าเขาจะไม่สนใจว่าจะต้องเปิดคอมตอนไหนเขาจะต้องไม่เร่งรีบที่ต้องกินข้าวเพราะว่า เขารู้ว่าเขากินข้าวช้าๆเขาก็เล่นเกมของเขาได้เพราะผมไม่ control เวลาแล้ว แต่ปัญหาหนึ่งที่ผมเจอก็คือเขาเล่นเกม ที่มันมีความรุนแรงนะแล้วผมก็บอกเขาว่าเฮ้ยลูกพฤติกรรมหนูเริ่มมีความรุนแรงนะลูกเพราะหนูเล่นเกมที่มันสมัยนั้นมันมีเกมอันนึงนะอย่าไปเอ่ยชื่อเลยเดี๋ยวเขาเสียหายมันเป็นเกมที่รุนแรงมากผมก็บอกว่า The Sims ไหมลูกเขาก็หัวเราะบอก The Sim มันก็ดีนะมันสร้างจินตนาการแต่ว่าคอมพิวเตอร์สเปคมันไม่รองรับ The Sim เพราะ The Sim มันใช้ memory มากในการที่จะเล่นเกมตัวนั้น กับไอ้เกมที่ยิงกันเนี่ยมันใช้ memory น้อย ผมก็ต้องตัดสินใจอัปเกรดคอมพิวเตอร์ให้เขาเล่น The Sim ได้แล้วให้เขาเปลี่ยนไปเล่นเกมที่มันรุนแรงน้อยลงผมก็บอกเขาว่ามันแรงน้อยลงผมก็บอกเขาว่ามันไม่ดีนะลูกเขาก็เปลี่ยนไป แต่สิ่งที่ผมจะย้ำก็คือว่า เด็กเล่นเกมคุยกับเขาเลยครับ ถ้าเราใช้วิธีบังคับเขา ควบคุมเขาเราเอาเขาไม่อยู่มีโอกาสเสียกับเสีย แต่ถ้าเราเคารพเขามองเขาเป็นผู้ใหญ่เราไม่ได้มองเขาเป็นเด็ก แล้วให้ใช้กติกาตกลงกันว่า เขาต้องการเล่นเกมโดยอิสระ เราก็ต้องการให้เขาเรียนหนังสือโดยที่ไม่มีปัญหา สรุปแล้วดีลนี้สำเร็จนะครับประสบความสำเร็จทั้งคู่ มีหลายครั้งที่ผมแอบถามเพื่อนเขา 2-3 คนนะว่า ป้าไม่เคยเห็น น้องนายเนี่ย อ่านหนังสือที่บ้านเลยป้าไม่เคยเห็นน้องนายทำการบ้านเลยป้าไม่เคยเห็นน้องนาย ทำอะไรเลยที่เกี่ยวกับการเตรียมสอบแล้วทำไมน้องนายได้เกรด 3.5 ขึ้นไปตลอดเลย6 ปี 12 เทอมที่ผ่านมา เพื่อนก็หัวเราะก็บอกป้า ป้ารู้ไหม นายเนี่ยนะเวลาตั้งใจเรียนมากเขาพยายามตั้งใจเรียนเขาไม่ยุ่งกับใครเลย แล้วพอเลิกเรียนปุ๊บก่อนกลับบ้านเนี่ยทุกคนก็ไปวิ่งเล่นกันแต่นายก็จะรีบทำการบ้านให้เสร็จพูดง่ายๆคือนายเขาทำการบ้านเสร็จตั้งแต่ยังไม่เลิกเรียนอ่ะ ก็ยังไม่กลับบ้านอ่ะเพราะว่าช่วงที่เลิกเรียนเสร็จปุ๊บช่วงที่รอกลับบ้านอ่ะเขาจะรีบทำการบ้านให้เสร็จที่โรงเรียนเลยเพราะเขาต้องการ save เวลาทั้งหมดเนี่ยมาเล่นเกมที่บ้าน นั่นคือตั้งใจเรียนในห้องเขาก็ไม่ต้องอ่านหนังสือเยอะ ทำการบ้านให้เสร็จก่อนกลับมาถึงบ้านก่อนเลิกเรียนเขาก็มีเวลาเล่นเกมเต็มเวลา นั่นคือเด็กเริ่มเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบตัวเองบริหารตัวเองโดยมีเป้าหมายนะครับที่เขาจะต้องรับผิดชอบก็คือ 3.5 ขึ้นไปและต้องไม่ตกออกจากห้องคิงตลอด6 ปีที่เรียนประถมเรียนมัธยมนะครับ ผมก็อยากจะบอกว่า ลูกติดเกมลูกอ่านหนังสือการ์ตูนบริหารอย่างไรดีไม่ต้องบริหารครับ support เขาให้เต็มที่สนับสนุนเขาเต็มที่เท่าที่เรามีกำลังมีเงินที่จะช่วยได้และคุยกับเขาว่า เขาต้องรับผิดชอบอะไรในชีวิตเขาบ้างคือฝึกให้เขาเป็นผู้ใหญ่ฝึกให้เขาบริหารเวลาฝึกให้เขารับผิดชอบกับเป้าหมายในชีวิตของเขาหรือเป้าหมายที่เราต้องการแลกเปลี่ยนกันแล้ว happy ทั้งคู่ครับทุกวันนี้ลูกผมก็ยังเหมือนเดิม ชีวิตเขา 24 ชั่วโมง ให้เขาคิดเองว่าเขาจะทำอะไร เล่นเกมกี่นาทีนอนตอนไหน แต่เวลามีงานมาเขาทำได้เต็มที่และสำเร็จรวดเร็วเพราะเขาทุ่มเท ติดมาจากนิสัยของการเล่นเกมที่ทุ่มเทก็ทำให้การทำงานเขาทุ่มเทเช่นกัน หวังว่า EP นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า Sit Down Talk นั่งลงคุยกัน แบบสบายๆ มีอะไรก็มาเล่าสู่กันฟัง แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอใหม่นะครับ ขอให้โชคดี อย่าลืมนะครับ อย่าไปบังคับลูก ให้เขามีอิสระ แต่ตกลงกับเขาว่าแลกเปลี่ยนอะไรกันที่สมเหตุสมผลและเขาทำได้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ